เป็นไดบัด รถดำค่าพี่น้อง มันมีสองคันจะเอาดึงไปดึงแบบไหน ดึงแล้ว พอขึ้น คันนี้ก็มาอีกแล้ว แล้วรถมาเทหินแล้วหลังจากที่หลวงปู่มาเดินชมข้าวหนึ่งแล้วมาเทหินเพิ่มเติมแล้วพี่น้อง สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นเทหินเฮ็ด ลานจอดรถวัดอารัญพรหมารามนี่ มาหันแม่นุกตามือเจ้า ลมบ่ ลมแล้ว ต้องนำลงแล้วมันลมแล้ว ต้องได้ดำลงเด้อพี่น้องมันลมแล้ว กองไว้นี่กองเดียวเลยบัด <laughs> ค่าละค่าละ เป็นไดบัด รถดำค่าพี่น้อง ว่ามันจะเอารถอันนี้ไปลากได้พี่น้องจะรถนี้ไปดึง นี่สลิง แกสลิงไปแล้ว โอ้ เสียเอารถ กันได้ดึงกันแท้วะเบิ้งเบิ้งถ้าเบิ้งได้พี่น้องเด้อ มันมีสองคันจะเอาดึงถึงไปดึงแบบไหน โอ้เสียเอารถเจดแอลหวานดึง ไปแล้วไปแล้วเริ่มแล้ว เบิ้งรถดึงกันนะพี่น้อง ไปตึงแล้วตึงแล้ว บ่ขึ้น คันนี้ก็มาอีกแล้ว คันนี้ก็มา คันนี้ก็จมเหมือนกันเด้อ นี่ก็จม ไปทางนี้ดึงกันขึ้น โอ้บ่มีเหลือขึ้นแล้ว <laughs> ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว มาเบิ่งขั้นนี้ต่อ เบิ่งขั้นนี้ต่อ ขั้นนี้ก็จมเหมือนกัน ที่ออกกันหมดต้นวันหมดแล้วเนาะ สูงคักเธอเลย ที่เอาว่าตั้นเบิดแต่ไปเรียกกองสองแล้ว อันนี้ก็เอาลง อันนี้ก็เอาลง สแตนบายไว้แต่ดึงอีกแล้วเด้อท่านนี้ก็ได้ ยืดปืนปึ๊บ พอได้ จึ๊บเอ้ยได้บ่ได้บ่ได้บ่โอ้อันนี้ได้อันนี้ได้ โอ้อันนี้เก่ง อันนี้เก่งอันนี้เก่ง คันนี้กลับมาตั้ง มันหลายล้อเนาะ เจ็บมันหลายล้อ เนิบ เนิบเนิบเนิบ หินละเอียด หินละเอียด ที่เสาหลวงปู่เบิ่งอยู่กองพุ่นตอนเพิ่นยังมา เดี๋ยวมาเทใหม่อีกเด้อ เฮ็ด สนามจอดรถเด้อพี่น้องสนามจอดรถวัดอรัญพรหมารามเนี่ยเดินจอดรถนี่ล่ะ เมื่อกี้มันเป็นหญ้า เพิ่นมาไถมาดุดบึกว่าแน่ มื้อนี้เพิ่นเอาหินมาลงเพิ่นมาบดอัดให้มันแน่น รถใหญ่เด้อพี่น้องรถใหญ่เด้อ จักล้อพี่น้อง ทั้งหน้าสอง ทั้งหลัง10ทั้งหลังอีก8เอิ้นรถจักล้อวะ เอิ้นรถจักล้อบ่ตอนนี้ เนี่ยรถบดใหญ่ไหม รถบดใหญ่ ใหญ่ครับเนี่ย แน่นกึนกือเนาะ ใหญ่หลาย ตีนก็ใหญ่ เด้อพี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่ง รถเทหิน กับหลวงปู่ออกมาเบิ่งคราวหนึ่งมื้อเช้านี้ บ่อนเฮ็ดสนามจอดรถ สำหรับคลิปนี้จบไว้แต่เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเพิ่นเฮ็ดสถานที่จอดรถ วัดอรัญพรหมาราม อันนั้นเห็นแต่ เสาหลังคา โบสถ์หลังคาศาลาใหญ่ไหมศาลาใหญ่ ศาลาวิมุตติธรรมศาลาเด้อ ถ้าพูดกันแม่นเป็นกุฏเป็นธาตุอยู่ทางพุ่นพี่น้องมันค่ากกไม้เนาะวัดป่ามีแต่กกไม้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็รถเจ็ดตั้งเมื่อวานมาเด้อเนี่ย มันเจ็ดบ่ทันแล้วมันบดอัดไปนำ ไปนำ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมสวัสดีเด้อครับเด้อสวัสดีเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ